กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ KMM-TH กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอใน TikTok กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง 2 ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมานะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์ค่ะอยู่ตรงนี้เนาะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดที่แชร์คลิปวิดีโอตรงนี้ค่ะ Copy ลิงก์มาเลยนะคะนำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม500 เนาะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ แล้วก็มา อ่านดำเนินการด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามนี้ไปได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet เนาะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น ChillPay ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเลือกวิธีการจ่ายของเราค่ะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet และแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถมาใส่ จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยนะคะก็จะมีตัวช่วยเหลือกับ LINE เนาะตัวช่วยเหลือนะคะเราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะคะพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจนะเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เนาะก็คือเป็นเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานใหม่หรือมียูทอยู่แล้วเนาะก็สามารถเข้ามารับของขวัญตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยนะวันนี้นะคะของขวัญก็จะเป็นแอปพลิเคชัน TikTok เนาะก็สามารถเลือก3อันตรงนี้นะคะใช้ฟรีๆกันไปได้เลยนะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะไปดูยอดแชร์คลิปวิดีโอของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะยอดแชร์ก็คือไม่มีเลยนะคะยังไม่มีเลยสักแชร์เลยอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดแชร์ของเราค่ะจากเดิมเนาะไม่มีเลยนะคะยังไม่มีเลยสักแชร์เลยเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 3,771 แชร์กันเลยนะคะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะเมื่อกี้เนาะเรากดสั่งซื้อกันไปนะคะยังไม่ถึง5นาทีเลยนะคะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะแต่เมื่อกี้นะคะเราเพิ่มไปแค่500นะคะแต่ขึ้นมาเป็น 3,700 เลยนะคะก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นะคะแถมให้เยอะมากๆเลยนะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปหรือพูดเร็วไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ